Minecraft Trailer take สอง
ผมมีชื่อว่าสตีฟ ตั้งแต่เด็กมาแล้วที่ผมเป็นปลื้มกับเหมือง แต่ก็มีอุปสรรคขัดขวางตลอด
ไอเด็กบ้า ออกไปในที่อื่นไป
แต่เสียงเรียกจากเหมืองมันแรงเกินต้าน แล้ววันหนึ่งผมก็เริ่มต้นขุด แล้วก็ขุด กระทั่งผมเจอเข้ากับ ที่นี่ แดนอัศจรรย์ที่ซึ่งทุกอย่างที่คุณจินตนาการจะเกิดขึ้นได้ ตราบใดที่จินตนาการของคุณนั้น สร้างขึ้นได้ด้วยบล็อก เก่งมากลูกพ่อ
นี่เราอยู่ที่ไหน
นี่นายว่านายชื่ออะไรนะ
แกเรตแกริสันคนเก็บขยะ สุดยอดเกมเมอร์ปีแปดเก้า ไม่รู้จักสิ ไม่เป็นไรชินละ
ยินดีต้อนรับสู่ Overworld อะไรก็ตามที่คุณฝันอยากมี คุณสร้างขึ้นได้
เฮนนี่ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย
<laughs> ยังกับฉันไม่รู้ มันมีเหล่าพลังมืดที่อยากจะทำลายโลกนี้ ถ้าเราจะหยุดพวกมัน เราต้องสร้างบางสิ่งที่มหัศจรรย์ มาดูของในสต็อกกันก่อน
เศษขยะนี่อะไร
นั่น Ender Pearl ขว้างไปถึงไหนนายไปถึงนั่น
อ๋อเหรอ
พยา แล้วฉันก็มีลูกเดียวซะด้วยสิ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อ๋อใช่ มีอีกอย่างหนึ่งที่นายต้องรู้เอาไว้
เยี่ยมเลย ฟ้ามืดแล้วด้วย
รู้สึกว่ามันมืดเร็วไปมะ